เจอกันกับบุ้งอีกแล้วค่ะ มีกะเพราดิบเถื่อนแซ่บๆเนาะ เป็นกะเพราเนื้อเนาะ มานำเสนอเป็นได้เทิงกับข้าวแล้วก็กับแกล้ม เมนูนี้ผู้ใดบ่เคยลอง เชื่อเลยว่าหลายๆคนก็อาจจะยังบ่เคยลองเนาะ แซ่บติดใจแน่นอน สีสันจัดจ้านเนาะ ใกล้จะปีใหม่นี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เป็นกับแกล้มได้เลยเนาะ ผู้ใดบ่กินเนื้อก็เปลี่ยนเป็นวัตถุดิบอย่างอื่นได้เนาะ เป็นหมู หรือว่าเป็นไก่ หรือว่าเป็นซีฟู้ดได้ กะเพราแซ่บๆ เฮาพร้อมลงมือแล้วเนาะ บุ้งฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องให้บุ้งนำแหน่เด้อจ้า บุ้งมีวัตถุดิบ แล้วก็ขั้นตอนเฮ็ดง่ายๆ บอกไว้หลังจากนี้แล้วเด้อ เครื่องปรุงก็จะมีพริกแห้ง น้ำมันพืช กระเทียม น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็ซอสหอยนางรมเนาะ กะเพราเนาะ กะเพรานี่ต้องใส่กะเพราขาวเนาะ เวลาเอาไปผัดมันก็จะได้บ่ดำเนาะ พริกไทยเนาะ พริกเหลือง เนื้อติดมัน ผู้ใดมักส่วนใดก็เอาตามชอบเจ้าของเนาะ พริกกระเทียม